สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่เรื่องของระดับภาษาค่ะ แต่ว่าคุณครูจะไม่ได้เน้นไปที่เนื้อหานะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงข้อสอบเรื่องระดับภาษาค่ะ ว่าถ้ามันออกข้อสอบ O-NET จะออกประมาณไหนนะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูข้อสอบกันนะคะ เราก็มาทบทวนเนื้อหาสักนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูพาไปดูข้อสอบนะคะ นักเรียนไปกันเลยค่ะ ภาษาไทยเป็นภาษาที่มีระดับภาษา การใช้ภาษาให้ถูกต้องและสัมพันธ์กับบุคคล โอกาสและกาลเทศะจะทำให้การสื่อสารประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นที่พึงพอใจทั้งผู้ส่งสารแล้วก็ผู้รับสารด้วยนะคะนักเรียน การแบ่งระดับของภาษานะคะ เราจะแบ่งได้ 3 แบบค่ะ อันดับแรกนะคะ แบ่งได้ 2 ระดับค่ะ ถ้าแบ่งเป็น 2 ระดับนะคะ ก็จะมี 1 ภาษาระดับทางการ แล้วก็ 2 ภาษาระดับไม่เป็นทางการค่ะ แต่ว่าถ้าเราแบ่งเป็น 3 ระดับนะคะ ภาษาทั้ง 3 ระดับก็จะมี 1 ภาษาระดับพิธีการ 2 ภาษาระดับกึ่งพิธีการ แล้วก็ 3 ภาษาระดับไม่เป็นพิธีการค่ะ แล้วถ้าเราแบ่งเป็น 5 ระดับล่ะ เราจะแบ่งเป็นอะไรได้บ้างนะคะ 1 ก็คือภาษาระดับพิธีการ 2 ภาษาระดับทางการ 3 ภาษาระดับกึ่งทางการ 4 ภาษาระดับไม่เป็นทางการ แล้วก็ 5 ภาษาระดับกันเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะคุณครูก็จะเน้นไปที่การแบ่งระดับของภาษาออกเป็น 5 ระดับค่ะ แต่ละระดับจะมีลักษณะอย่างไรใช้ในโอกาสไหนนะคะ นักเรียนไปดูกันเลยค่ะ ระดับภาษาระดับแรกที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือภาษาระดับพิธีการค่ะ ลักษณะของการใช้ภาษาระดับพิธีการนะคะ ก็จะมีลักษณะที่เป็นทางการค่ะจำคำว่าพิธีเอาไว้นะคะ จะใช้ภาษาสละสลวยไพเราะ ใช้คำศัพท์สูง มีการเตรียมบทหรือว่าร่างเอาไว้ก่อนแล้วนะคะ แล้วก็จะเสนอโดยการอ่านต่อที่ประชุมค่ะ ส่วนโอกาสแล้วก็สถานที่ที่ใช้นะคะ จะใช้กับงานพระราชพิธี การกล่าวเปิดการประชุม การกล่าวสดุดี การกล่าวรายงาน การกล่าวสุนทรพจน์ การกล่าวต้อนรับ หรือว่าการกล่าวอวยพรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ระดับภาษาระดับที่2นะคะ ก็คือภาษาระดับทางการค่ะ ภาษาระดับทางการนะคะ จะใช้ถ้อยคำที่ตรงไปตรงมา ใช้ภาษากระทัดรัด อาจมีศัพท์เทคนิคหรือว่าศัพท์วิชาการบ้างนะคะ โอกาสแล้วก็สถานที่ที่ใช้เนี่ยจะใช้ในการอภิปรายหรือว่าการประชุม การบรรยาย รายงานวิชาการ การประกาศทางการ บทความวิชาการ จดหมายราชการ หรือว่าจดหมายธุรกิจค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นระดับภาษาระดับที่3นะคะ ภาษาระดับกึ่งทางการค่ะ ภาษาที่ใช้นะคะก็จะใช้ภาษาเขียน อาจมีภาษาพูดแทรกบ้างค่ะ ส่วนโอกาสแล้วก็สถานที่ที่ใช้นะคะ ก็จะใช้ในการประชุมกลุ่มย่อย การบรรยายในชั้นเรียน การอ่านหรือว่าเขียนข่าว บทความในหนังสือพิมพ์ ใช้ภาษาที่เราเนี่ยคุ้นเคยมากกว่าระดับทางการนะคะนักเรียน ส่วนภาษาระดับที่4นะคะ ภาษาระดับไม่เป็นทางการ ลักษณะของภาษาที่ใช้นะคะ ก็จะใช้ภาษาพูดที่สุภาพค่ะ การสนทนาโต้ตอบกันไม่เกิน 5 คนนะคะ ในสถานที่ที่ไม่ส่วนตัวค่ะ ส่วนโอกาสและก็สถานที่ที่ใช้นะคะ จะเป็นบทความแสดงความคิดเห็นในนิตยสาร หรือว่าหนังสือพิมพ์ รายการสาระบันเทิงทางโทรทัศน์ การปรึกษาหารือกันค่ะ ต่อไปเป็นระดับภาษาระดับสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือภาษาระดับกันเองหรือว่าภาษาระดับสนทนาค่ะ ลักษณะของภาษาที่ใช้นะคะ จะใช้ภาษาพูด อาจมีคำคะนอง หรือว่าใช้ภาษาถิ่นด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นภาษาที่ใช้ในวงจำกัดค่ะ โอกาสและสถานที่ที่ใช้นะคะ จะใช้ในการสนทนาเรื่องส่วนตัว หรือว่าการทักทายระหว่างเพื่อนสนิทค่ะ ตอนนี้นะคะคุณครูก็ทบทวนระดับภาษาทั้ง 5 ระดับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการไปดูโจทย์นะคะ ไปดูข้อสอบเรื่องระดับภาษากันค่ะ ตามมาเลยนะคะนักเรียน ข้อ 1 คำถามถามว่า ข้อความต่อไปนี้ใช้ภาษาระดับใด การเดินทางด้วยรถโดยสารประจำทางในกรุงเทพมหานครนั้น มีข้อดีคือ ค่าใช้จ่ายไม่สูง แต่ข้อเสียคือ ผู้ใช้บริการต้องใช้เวลามากในการเดินทาง ส่วนตัวเลือกนะคะมี 4 ตัวเลือก 1 ก็คือภาษาระดับทางการ 2 ภาษาระดับพิธีการ 3 ภาษาระดับกึ่งทางการ แล้วก็ 4 ระดับไม่เป็นทางการค่ะ ถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะเลือกตอบข้อไหนคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยคำตอบนะคะ ตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกที่ 1 ค่ะ เป็นภาษาระดับทางการค่ะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ ถามว่า ข้อใดใช้ภาษาเหมาะสมกับการเขียนรายงานทางวิชาการ ตัวเลือกที่ 1 นะคะ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักมักคุ้นกับบทเพลงที่คุณไพบูลย์บุตรขัน ตัวเลือกที่ 2 มนต์รักลูกทุ่ง เป็นอีกหนึ่งบทเพลงอันเป็นผลงานประพันธ์ของคุณไพบูลย์บุตรขัน ตัวเลือกที่ 3 มนต์รักลูกทุ่ง ขับร้องโดยคุณไพวรรณลูกเพชร ใช้ประกอบหนังเรื่องมนต์รักลูกทุ่ง ตัวเลือกที่ 4 เพลงมนต์รักลูกทุ่ง ชาวบ้านชาวเมืองร้องได้อยู่แล้ว เพราะเป็นบทเพลงดังแห่งยุค ข้อนี้นักเรียนจะตอบอะไรดีคะ เฉลยคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้นะคะ ก็คือตัวเลือกที่ 2 ค่ะ มนต์รักลูกทุ่ง เป็นอีกหนึ่งบทเพลง อันเป็นผลงานประพันธ์ของคุณไพบูลย์บุตรขัน ทำไมตัวเลือกที่ 2 ถึงเป็นข้อที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าในโจทย์เขาบอกว่าข้อใดใช้ภาษาเหมาะสมกับการเขียนรายงานทางวิชาการ ซึ่งการเขียนรายงานทางวิชาการเนี่ยเราจะต้องใช้ภาษาที่เป็นทางการค่ะ เป็นภาษาระดับทางการนะคะ ส่วนข้ออื่นๆจะยังมีคำที่ไม่เป็นทางการอยู่ค่ะ อย่างเช่นตัวเลือกที่ 1 นะคะ ก็จะมีคำว่า เชื่อว่า หรือคำว่ารู้จักมักคุ้นนะคะคำนี้สองคำนี้นะคะ เป็นคำที่ไม่เป็นทางการเลยนะคะ นักเรียน คำที่ไม่เป็นทางการเหล่านี้นะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนข้อความให้เป็นข้อความที่เป็นทางการขึ้นมาเป็นระดับทางการขึ้นมานะคะ บางคำเราสามารถตัดทิ้งได้เลยค่ะ แต่บางคำนะคะเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นใช้คำอื่นแทนนะคะ อย่างเช่นคำว่ารู้จักมักคุ้น เราก็อาจจะใช้คำว่าคุ้นเคยแทนก็ได้นะคะ ส่วนตัวเลือกที่ 3คำว่าหนังเนี่ยก็เป็นภาษาที่ไม่เป็นทางการนะคะ ถ้าเป็นภาษาที่เป็นทางการหนังเนี่ยเราจะใช้คำว่าภาพยนตร์ค่ะ ใช้ประกอบภาพยนตร์เรื่องมนต์รักลูกทุ่งนะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนคำนะคะ ต่อไปตัวเลือกที่ 4คำที่ไม่ใช่ภาษาระดับทางการในตัวเลือกที่ 4 นะคะ ก็จะมีคำว่า ชาวบ้านชาวเมืองร้องได้อยู่แล้ว แล้วก็คำว่าบทเพลงดังแห่งยุคค่ะอย่างคำว่าชาวบ้านชาวเมืองร้องได้อยู่แล้ว ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นภาษาที่เป็นทางการขึ้นมาหน่อย เราจะสามารถใช้คำว่าอะไรได้บ้างนะคะ ก็อย่างเช่นเราอาจจะใช้คำว่าประชาชนทั่วไปสามารถขับร้องได้นะคะ ประชาชนทั่วไปสามารถร้องได้ค่ะ อันนี้เราก็อาจจะใช้คำนี้ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นคำว่าบทเพลงดังแห่งยุคนะคะ เราก็อาจจะบอกว่าเป็นบทเพลงที่เป็นที่นิยมนะคะ หรือว่าบทเพลงที่เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะคะ ข้อต่อไปข้อ 3 นะคะเขาถามว่าข้อความต่อไปนี้ใช้ภาษาระดับใด แล้วเขาก็มีบทสนทนามาให้นักเรียนดูนะคะ ซึ่งคนที่กอไก่เนี่ยพูดว่า วันนี้แกจะไปไหนต่อ แล้วขอไข่ก็ตอบว่า ยังไม่รู้เลย ว่างมาก แต่ก็อยากดูหนังนะ ไปไหม แล้วกอไก่ก็ตอบไปว่า เออ ไปดิ นะคะ ภาษาแล้วเขาก็มีตัวเลือกมาให้ 4 ตัวเลือกนะคะ ก็คือตัวเลือกที่ 1 ภาษาระดับทางการ ตัวเลือกที่ 2 ภาษาระดับสนทนา ตัวเลือกที่ 3 ภาษาระดับกึ่งทางการ แล้วก็ตัวเลือกที่ 4 ภาษาระดับไม่เป็นทางการค่ะ ข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือตัวเลือกที่ 2 ค่ะ เป็นภาษาระดับสนทนาค่ะ จากที่นักเรียนสังเกตนะคะ จากบทสนทนาเมื่อสักครู่นะคะ เป็นการสนทนาระหว่างกกับขอเนี่ยเป็นคำพูดของ เพื่อนนะคะที่คุยกันนะแกวันนี้จะไปไหนหรออย่างนี้นะคะ จะไปไหนต่ออย่างนี้เป็นคำพูดที่เพื่อนพูดกันนะคะคำว่าเออไปดิอย่างนี้นะคะ ไม่ได้มีความเป็นทางการไม่กึ่งทางการเลยค่ะเป็นภาษาระดับสนทนานะคะ ซึ่งเราจะเอาไปพูดกับคนทั่วไปก็ไม่ได้นะคะ เราจะต้องพูดกับคนที่สนิทเนาะก็เลยตอบข้อ 2 ค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อ 4 นะคะ ถามว่าคำในข้อใดใช้ภาษาระดับทางการไม่ได้นะคะนักเรียน มีตัวเลือกที่ 1 หมู ตัวเลือกที่ 2 สุนัข ตัวเลือกที่ 3 สุกร แล้วก็ตัวเลือกที่ 4 กระบือ คำตอบของข้อนี้นะคะง่ายมากเลยค่ะ ตอบข้อ 1 ค่ะคำว่าหมู เพราะว่าภาษาที่เป็นทางการคำว่าหมูเนี่ยเราจะใช้คำว่าสุกรค่ะ ส่วนสุนัขเนี่ยก็เป็นทางการอยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่เป็นทางการเราก็เรียกว่าหมา สุกรอันนี้เป็นคำที่เป็นทางการนะคะ ส่วนกระบือเนี่ยก็เป็นทางการอยู่แล้ว ถ้าไม่เป็นทางการนะคะ เราก็เรียกว่าควายค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อ 5 นะคะ ถามว่าข้อความต่อไปนี้ใช้ภาษาระดับใด เรามาดูข้อความกันเลยนะคะ คุณเกษมเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี มีความรู้ความสามารถ และช่วยสร้างความเจริญแก่หน่วยงานนี้มาไม่น้อย จนเป็นที่รักใคร่ของพวกเราทุกคน เราเสียดายที่คุณเกษมจะไม่ได้ร่วมงานกับเราอีก แต่ก็ยินดีที่ท่านได้เลื่อนตำแหน่ง มีความก้าวหน้าในอาชีพ เชื่อว่าคุณเกษมจะสร้างความเจริญให้แก่หน่วยงานแห่งใหม่ ในโอกาสนี้ขอมอบของที่ระลึกแก่ท่าน เพื่อแสดงน้ำใจของพวกเราทุกคน นักเรียนทุกคนตอบได้ไหมคะว่าข้อความที่เขาให้มาเนี่ยเป็นภาษาระดับใด ติ๊กตอกติ๊กตอกตอบข้อไหนเอ่ย คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือตัวเลือกที่ 3 ค่ะ เป็นภาษาระดับกึ่งทางการค่ะทำไมจึงตอบว่าภาษาระดับกึ่งทางการ นั่นก็เพราะว่าภาษาที่ใช้ในข้อความนี้นะคะ ใช้สรรพนามก็คือคำว่าคุณคำว่าเราคำว่าท่าน แสดงภาษาระดับกึ่งทางการค่ะ ซึ่งเป็นภาษาระดับที่อยู่ระหว่างภาษาระดับทางการกับภาษาระดับสนทนาค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ ถามว่า ข้อใดใช้ระดับภาษาต่างจากข้ออื่น ตัวเลือกที่ 1 กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 18 เริ่มขึ้นแล้ว โดยมีวงโยธวาทิตบรรเลงเพลงมาร์ชนำขบวนนักกีฬาเข้าสู่สนาม ตัวเลือกที่ 2 ก่อนพิธีเปิดแบบไฮเทค มีการยิงแสงเลเซอร์สร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยว ตัวเลือกที่ 3 ทีมลูกหนังเยาวชนอายุ 20 ปีของไทยลงแข่งกับทีมชาติลาว เพื่อเงินรางวัลกว่าแสนบาท ตัวเลือกที่ 4 ผู้จัดการยอมรับว่าเด็กของเราเป็นรอง เพราะไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการแข่งขันเกมใหญ่ๆ เฉลยคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้นะคะ ก็คือตัวเลือกที่ 1 ค่ะ กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 18 เริ่มขึ้นแล้ว โดยมีวงโยธวาทิตบรรเลงเพลงมาร์ชนำขบวนนักกีฬาเข้าสู่สนาม เป็นภาษาทางการค่ะ ส่วนข้อ 2 ข้อ 3 แล้วก็ข้อ 4 นะคะ เป็นภาษาที่ไม่เป็นทางการนะคะนักเรียน ทำไมตัวเลือกที่ 2 3 4 ถึงเป็นภาษาที่ไม่เป็นทางการนั่นเพราะว่ามีคำศัพท์บางคำนะคะที่เป็นภาษาที่ไม่เป็นทางการค่ะ อย่างตัวเลือกที่ 2 นะคะก็จะมีคำว่าไฮเทคซึ่งภาษาที่เป็นทางการเนี่ยเราจะใช้คำว่าทันสมัยค่ะ ส่วนข้อ 3 นะคะก็จะมีคำว่าทีมลูกหนังคำว่าไทยของไทยนะคะมีคำว่าทีมชาติลาว มีคำว่ากว่าแสนบาท ถ้าเป็นภาษาระดับทางการนะคะ อย่างคำว่าลูกหนังอย่างคำว่าทีมลูกหนังเนี่ยเราก็จะใช้คำว่านักกีฬาฟุตบอลนะคะ ลูกหนังก็คือลูกฟุตบอลนั่นแหละนะคะ แต่เขาใช้คำที่มันไม่เป็นทางการนะคะ แล้วคำว่าของไทยของไทยทำไมถึงไม่เป็นทางการ นั่นเพราะว่าเราก็จะใช้คำว่าของประเทศไทยค่ะ ถึงจะเป็นทางการนะคะ ส่วนคำว่าทีมชาติลาว ชาติลาวเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นชื่อประเทศที่เป็นทางการของเขานะคะ ไม่ใช่ลาวอย่างเดียวนะคะ ก็จะต้องบอกว่า สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ ต้องพูดเต็มนะคะ ถึงจะเป็นภาษาที่เป็นทางการค่ะ ส่วนคำว่ากว่าแสนบาทมันไม่เป็นทางการอย่างไร ถ้าเป็นภาษาที่เป็นทางการจะต้องบอกจำนวนที่แน่นอนนะคะ การกะประมาณแบบนี้กว่าแสนบาทอย่างนี้ ไม่เป็นภาษาที่เป็นทางการค่ะ ต่อไปนะคะตัวเลือกที่ 4 คำที่ไม่เป็นทางการนะคะ ก็จะมีคำว่าเด็กของเราเป็นรองแล้วก็เกมใหญ่ๆค่ะคำว่าเด็กของเราเป็นรองนะคะ เราอาจจะใช้คำว่านักกีฬาของประเทศไทยนะคะคำว่าเป็นรองเนี่ยเราก็จะใช้คำว่าเสียเปรียบนะคะ หรือต่อไปนะคะคำว่าเกมใหญ่ๆ นักเรียนจะสังเกตนะคะ ถ้าเป็นภาษาที่เป็นทางการมักจะไม่ใช้ไม้ยมกค่ะ ไม่ให้ใช้ไม้ยมกแล้วจะให้ใช้คำอะไรแทนนะคะ เกมใหญ่ๆ เราก็จะใช้คำว่าการแข่งขันรายการใหญ่นะคะ เราไม่พูดว่าใหญ่ๆนะคะ ถ้าคำไหนที่มีไม้ยมกก็จำไว้นะคะ มันมักจะเป็นคำที่ไม่ใช่ภาษาที่เป็นทางการค่ะ ต่อไปข้อ 7 นะคะ ถามว่าข้อใดใช้ภาษาต่างระดับจากข้ออื่น ตัวเลือกที่ 1 ใครๆก็อยากได้รับคำชม ถ้าชมว่าเป็นผู้ดีมีมารยาทเรียบร้อยก็พอใจ ตัวเลือกที่ 2 พ่อแม่ส่วนใหญ่พยายามสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี แต่มักกระทำตัวอย่างไม่ดีให้ลูกทำตามโดยไม่ตั้งใจ ตัวเลือกที่ 3 บ้านไหนเมืองไหนก็ตามที่คนขี้ฉ้อขี้โกงขึ้นมาเป็นใหญ่ บ้านนั้นเมืองนั้นก็เท่ากับตกอยู่ในกาลียุค ตัวเลือกที่ 4 ในอนาคตรัฐบาลไทยมีโครงการเพิ่มวงเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาให้แก่นักศึกษาทั่วประเทศ คำตอบของข้อนี้คือข้อไหนคะนักเรียน คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้นะคะ ก็คือตัวเลือกที่ 4 ค่ะ เป็นภาษาที่เป็นทางการค่ะ ส่วนตัวเลือกที่1ถึง3นะคะ 1 2 3เนี่ยเป็นภาษาระดับไม่เป็นทางการค่ะ อย่างตัวเลือกที่1นะคะคำที่ไม่เป็นทางการนะคะ ก็จะมีใครๆก็อยากได้รับคำชม ถ้าเราจะเปลี่ยนให้มันดูเป็นทางการขึ้นมาหน่อยนะคะ ตรงนี้นะคะคุณครูบอกแล้วว่า ภาษาที่เป็นทางการ มักจะไม่ใช้ไม้ยมกนะคะ แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรนะคะเราอาจจะเปลี่ยนเป็นคำว่า บุคคลทั่วไปต่างต้องการได้รับคำชมเชยนะคะ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นคำนี้ได้นะคะ ส่วนคำว่าผู้ดี เราอาจใช้คำว่าคนที่เกิดในตระกูลดี หรือว่าคนมารยาทดี หรือว่าคนที่ได้รับการอบรมสั่งสอนมาเป็นอย่างดีก็ได้นะคะ ต่อไปในตัวเลือกที่2นะคะคำที่ไม่ใช่ภาษาระดับทางการนะคะ ก็คือคำว่าพ่อแม่ค่ะ แล้วภาษาระดับทางการพ่อแม่เราเรียกว่าอะไร เราก็จะใช้คำว่าบิดาแทนคำว่าพ่อค่ะ แล้วก็มารดาแทนคำว่าแม่ค่ะ ส่วนตัวเลือกที่3นะคะคำที่ไม่ใช่ภาษาทางการนะคะก็คือคำว่าบ้านไหนเมืองไหนก็ตามที่คนขี้ฉ้อขี้โกงแล้วก็คำว่า บ้านนั้นเมืองนั้นก็เท่ากับตกอยู่ในกาลียุคนะคะคำว่าบ้านไหนเมืองไหนก็ตามนะคะที่คนขี้ฉ้อขี้โกงเนี่ยเราอาจจะพูดว่าเมืองใดนะคะที่มีคนคดโกงนะคะหรือว่าสถานที่ใดที่มีคนคดโกงนะคะเราอาจจะพูดแบบนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้จะมีนักเรียนบางคนสงสัยนะคะว่าคุณครูขากาลียุคคืออะไรนะคะกาลียุคนะคะหมายถึงยุคที่มีคนชั่วมากกว่าคนดีนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ8นะคะถามว่าข้อใดใช้ภาษาระดับทางการตัวเลือกที่1หนังสือเล่มนี้ออกแบบปกได้เข้าทีมากทีเดียวตัวเลือกที่2ทางฝ่ายเราก็ได้ดำเนินการรณรงค์ทำปุ๋ยหมักมานานแล้วตัวเลือกที่3ปัจจุบันในประเทศไทยภาวะผลิตภัณฑ์ด้านเกษตรมีปัญหามากขึ้น ตัวเลือกที่4ใครๆก็นับถือและเกรงใจเขาเพราะความเอาการเอางานของเขา นักเรียนว่าข้อที่ถูกต้องคือข้อไหนคะ ข้อที่ถูกต้องนะคะก็คือตัวเลือกที่3ค่ะใช้ภาษาระดับทางการนะคะปัจจุบันในประเทศไทยภาวะผลิตภัณฑ์ด้านเกษตรมีปัญหามากขึ้นส่วนตัวเลือกที่1 2 แล้วก็4นะคะเป็นการใช้ภาษาที่ไม่เป็นทางการค่ะในตัวเลือกที่1นะคะคำที่ไม่เป็นทางการนะคะก็จะมีคำว่า ได้เข้าทีมากทีเดียวนะคะ ซึ่งคำว่าเข้าทีมากทีเดียวเนี่ยเราอาจจะใช้คำว่า คือมันหมายถึงว่าทำได้ดีทำได้สำเร็จนั่นแหละค่ะถ้าเราพูดประโยคนี้ให้เป็นทางการหน่อยเราก็จะพูดว่าหนังสือเล่มนี้ออกแบบปกได้ดีเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปนะคะส่วนตัวเลือกที่2นะคะคำที่ไม่เป็นทางการนะคะก็จะมีคำว่าทางฝ่ายเราแล้วก็ปุ๋ยหมักมานานแล้ว จริงๆแล้วคำว่าทางในประโยคนี้นะคะก็หมายถึงฝ่ายหมายถึงข้างเนี่ยแหละค่ะเราไม่ต้องพูดซ้ำอีกก็ได้นะคะส่วนปุ๋ยหมักมานานแล้วเนี่ยเราก็อาจจะพูดได้ว่า ทำปุ๋ยหมักมาเป็นเวลานานนะคะต่อไปนะคะตัวเลือกที่4คำว่าใครๆเห็นไหมคะคุณครูบอกแล้วว่าคำที่มีไม้ยมกนะคะ มักจะเป็นคำที่ไม่ใช่ภาษาทางการค่ะ ส่วนคำว่าเอาการเอางานเนี่ยนะคะเราก็ มันไม่ใช่ภาษาทางการนะคะถ้าเราจะพูดมันเป็นทางการเราอาจจะพูดว่าความตั้งใจทำงานนะคะหรือว่าความขยันของเขานะคะ ต่อไปข้อ 9 นะคะ ถามว่าข้อใดใช้ภาษาระดับทางการ คำถามเดิมอีกแล้วนะคะ แต่ว่าตัวเลือกไม่เหมือนกันนะคะ ตัวเลือกที่ 1 วิธีทำผัดกะเพราเป็นเมนูยอดฮิตที่มีขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากซับซ้อน ตัวเลือกที่ 2 ส่วนผสมและเครื่องปรุงของผัดกะเพรามีไม่เยอะแถมหาได้ง่ายๆ ตัวเลือกที่ 3 ผัดกะเพรา 1 จานมีสารอาหารที่จำเป็นและมีประโยชน์ต่อร่างกาย ตัวเลือกที่ 4 ในปัจจุบันผัดกะเพราเป็นอาหารจานโปรดของใครหลายต่อหลายคน ข้อไหนที่ใช้ภาษาระดับทางการ นักเรียนตอบได้ไหมเอ่ย ข้อที่ถูกต้องนะคะก็คือตัวเลือกที่ 3 ค่ะ ใช้ภาษาระดับทางการ ผัดกะเพรา1จานมีสารอาหารที่จำเป็นและมีประโยชน์ต่อร่างกาย ส่วนข้ออื่นๆนะคะ มีคำที่มันไม่ใช่ภาษาระดับทางการค่ะนักเรียน อย่างข้อ 1 นะคะ ก็จะมีคำว่า เมนูยอดฮิต คำว่าเมนูยอดฮิตเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ภาษาทางการนะคะ ถ้าเราจะพูดให้มันเป็นทางการเราจะพูดว่ายังไงนะคะ เราอาจจะพูดว่าอาหารที่เป็นที่นิยมนะคะที่ผู้คนนิยมใช่ไหม ส่วนตัวเลือกที่2นะคะคำที่ไม่เป็นทางการนะคะ ก็จะมีคำว่ามีไม่เยอะแถมหาได้ง่ายๆ นักเรียนสังเกตไม้ยมกไหมคะ ถ้าคุณครูบอกแล้วว่าถ้ามันมีไม้ยมกเมื่อไหร่มันจะเป็นภาษาที่ไม่เป็นทางการนะคะ แล้วก็คำว่าเยอะเนี่ยก็ไม่ใช่คำภาษาที่เป็นทางการ มีทั้งคำว่าเยอะคำว่าแถมมาอีกนะคะ ไม่เป็นทางการเลยนะคะ ถ้าเราจะพูดให้มันเป็นทางการเราจะพูดว่าอย่างไร เราก็อาจจะพูดว่าส่วนผสมและเครื่องปรุงของผัดกะเพรามีไม่มาก อีกทั้งยังหาได้ง่าย เห็นไหมคะ มันก็จะดูเป็นทางการใช่ไหม ต่อไปในข้อ 4 นะคะ ก็จะมีคำว่าใครหลายต่อหลายคน ซึ่งคำนี้นะคะเราจะใช้คำว่า ผู้คนจำนวนมากค่ะ ต่อไปข้อ 10 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียน ถามว่าข้อใดเป็นภาษาเขียนที่ถูกต้อง 1. ตำรวจมีหน้าที่ดูแลทุกสุขของประชาชน 2. คนเกียจคร้านจะไม่ประสบผลสำเร็จในการทำงาน 3. บิดาของชาญชัยจะไปประชุมที่เมืองนอกในเดือนหน้า 4. เนื่องจากดิฉันไม่สบายปวดหัวตัวร้อนมากจึงขอลาป่วย นักเรียนว่าข้อไหนใช้ภาษาเขียนที่ถูกต้องนะคะ เป็นภาษาเขียนไม่ใช่ภาษาพูดปน ตอบได้ไหมเอ่ย เฉลยข้อที่ถูกต้องนะคะก็คือตัวเลือกที่ 2 ค่ะ คนเกียจคร้านจะไม่ประสบผลสำเร็จในการทำงาน ส่วนข้อที่มีภาษาพูดนะคะมาปะปนก็จะมีตัวเลือกที่ 1 ตัวเลือกที่ 3 แล้วก็ตัวเลือกที่ 4 ค่ะ ตัวเลือกที่ 1 นะคะคำว่าทุกข์สุขของประชาชน ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นภาษาเขียนเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรนะคะ เราจะพูดได้ว่าตำรวจมีหน้าที่ดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนนะคะ เราจะไม่พูดทุกข์สุขเนาะต่อไปตัวเลือกที่ 3 นะคะ เมืองบิดาของชาญชัยจะไปประชุมที่เมืองนอกในเดือนหน้านะคะคำว่าเมืองนอกเนี่ยไม่ใช่นะคะในเดือนหน้าคือในเดือนหน้าเนี่ยเราต้องระบุไปเลยว่าเดือนอะไรนะคะ เราอาจจะพูดว่าบิดาของชาญชัยจะไปประชุมที่ต่างประเทศในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ต่อไปนะคะตัวเลือกที่ 4คำว่าปวดหัวตัวร้อนเราจะใช้คำอะไรนะคะ มาเป็นภาษาเขียนนะคะ ถ้าภาษาเขียนเราจะใช้คำว่าปวดศีรษะค่ะนะคะ เราก็จะพูดว่าเนื่องจากดิฉันไม่สบาย ปวดศีรษะมากจึงขอลาป่วยนะคะ และแล้วนะคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับข้อสอบ 10 ข้อ ต่อไปนะคะก็จะเป็นภารกิจของนักเรียนที่จะต้องไปตอบคำถามใน Google Form นะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ